ข้ออะไรครับ
อ่าเพราะมันไม่ถูกต้องเพราะว่ามันมัน
ไม่ถูกข้ออะไรครับ
มันงอน
ข้ออะไรครับ
กรณีดูครับเขาเขียนไว้ครับ นี่ครับ
ไหนครับ
นี่ครับ
ไหนครับ
ไม่มีครับมันงอนอย่างนั้นไม่มีครับ
คุณอ่านเป็นหรือเปล่าครับ Curved surface on the grid or frame including the heel heel คือตัวนี้ and or thumb rest in the longitudinal direction of the pistol are permitted
มันเป็นไงอ่ะ
อนุญาตให้ในแนวยาวครับ
ยาวได้ไงนั่นนี่
ก็แนวยาวนี้ครับโอ้โหตาย
นะ
กรรมการขออนุญาต
นะ ไอ้นี้ผมไม่ให้ยิง
อ่ะ
อ่า
ถ้าไม่ยิงผมไม่ยิง
ผมไม่ยิงอ่าคุณ อ่าผมคุณก็ไม่คุณอย่าประท้วงผมก็ประท้วงถ้าเป็นด้ามเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้ประท้วงคุณเขียน ไอ อาร์ ครับ
อ่าได้เดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้
คุณเขียนไอ อาร์ มา
ผมถ่ายรูปไว้
เจ๊ไม่ต้องยิง
ได้ครับ
นะครับ ผมชี้เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยวให้คุยครับ นะฮะผมชี้แจงว่าผมถูกนะครับคุณบอกว่าผิดแต่กฎของคุณน่ะ มันก็กฎเดียวกัน นะครับแนว longitudinal เนี่ยแปลว่าแนวยาวเขา curve ได้ กฎเขียนชัดเจนคุณบอกว่าผิดเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบนะครับทั้งในฐานะกรรมการและเลขา
อ่าได้
ผมเสียหายทั้งทีม
ได้คุณก็คุณก็ประท้วงมาได้
นะครับ ผมประท้วงผมเสียหายเนี่ยคุณรับผิดชอบนะครับคุณรับสภาพ
ได้
นะครับพี่เป็นพยาน
ผมว่ามันเป็นร่องพี่ดิพี่ดิ เนี่ย
ในแนวยาวเขาให้ครับ คุณอ่านภาษาอังกฤษให้ออกเลยครับเขาแปลตัดง่ายๆอังกฤษวันโอวันเนี่ย ถ้าคุณ
มันมันต้องเรียบนะด้ามที่มาจากโรงงานมันมันไม่มีนะ
มีครับคุณโมลินี่คุณเอาไม้บรรทัดวางก็คง
ด้ามได้ ด้ามจากโรงงานมันไม่มีอย่างนี้มันจะมันจะตรงหมด เข้าใจป่ะมันจะตรงหมด
มีอย่างที่กระเว้าครับ
มันมันจะตรงหมดแต่ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้โอเค
ผมไม่เกี่ยวกับโรงงานผมเกี่ยวกับกฎข้อนี้
ข้อนี้ถ้าถ้าอย่างนี้อ่ะพี่พี่ดูดิ พี่ดูเห็นไหมมีช่องว่างเห็นป่ะ อย่างนี้นะ อ่ะ มันไม่มี
กฎเขาเขียนไว้ว่าให้คุณไม่อ่านกฎว่าเขาให้คุณเอาความรู้สึกมาวัดไม่ได้ กฎเขามีเขียนให้ปฏิบัติตามนะครับ คุณไม่ใช่ตามใจคุณ นะครับคุณออกคำสั่งมาเป็นลายลักษณ์อักษรว่าไม่ให้ผมยิงผมจะไม่ยิงถ้าไม่ออกลายลักษณ์อักษรผมจะต้องยิงเซตยิง
ถ้ายิงผมไม่ได้คิดคะแนนให้คุณ
คุณไม่ออกคำสั่งมาให้ผมออก
ก็นี่คำสั่งอยู่นี่อะไรไงกรรมการเนี่ย
ไหนครับกรรมการ
อันนี้คำสั่งพูดอยู่เนี่ย
ลายลักษณ์อักษรครับ
เฮ้ยมีหนึ่งเพน
เฮ้ยไม่ได้ ต้องเป็นลายลักษณ์อักษรที่คุณไม่ให้นักกีฬาเข้าช่องยิงอ่ะ
ผมบอกไม่ให้ก็ไม่ให้
คุณไม่ใช่คุณเป็นกรรมการต้องตามกฎครับมันไม่ใช่ จะตีความบอกไม่ให้ได้ไงก็กฎมันเขียนอยู่ ที่แปลสับคำต่อคำมันก็ให้แปลสิบรอบมันก็ให้
คุณไม่พอใจ ผมก็ประท้วงมา
ผมไม่ประท้วงคุณสั่งมาก่อนดิ
ผมสั่งแล้ว
สั่งด้วยหลักฐานครับ
พยานก็เห็นไหมเนี่ย
ไม่เอาพยานเอาเอกสาร
โอ้ยผมไม่มีผมจะเอกสารได้ไงอ่ะ
อ่าไม่มีผมก็ไม่รับฟัง
นะผมสั่งแล้ว
ไม่มีไม่มีสั่งด้วยคำปากครับใบแดง disqualify หรืออะไรคุณต้องสั่งด้วยแล้วอักษรแล้ว เด็กคุณสั่งมาเลยนะอักษรเลยส่งสั่งมาตอนเนี้ยผมเด็กผมเดินออกเลย
ผมสั่งไปแล้ว
ไม่เอาอะไรปากเปล่าเดี๋ยวคุณต้องกลับคำ คุณเอาลายลักษณ์อักษรมาที่แน่จริงเขียนมาเลยเลขากูอะไร
สั่งไปแล้วผมสั่งไปแล้วว่ามันมันไม่ได้ มันผิดกติกา
ผิดข้อไหนก็ชี้มาที่เอา
นี่ไงเขาก็เขียนอยู่เนี่ยเขาว่า
เขาเขียนเนี่ย permit เนี่ยอุ้ยอ่านดิ
ลองที่จูด
นี่นี่นี่ permit ว่าอนุญาตให้
อนุญาตแต่ไหนลองที่จูด
ลองที่จุดตามยาวไง
นะ
curve ตามยาวเนี่ยโอ้ย ถ้าแนวขวางก็ยังไม่ได้แต่แนวยาวเนี่ยได้ permit ว่าอนุญาตนะครับ
รู้อันนี้อนุญาตแต่ว่าลองลองลองที่จูดที่
curve เนี่ยได้หมด เออลองจุดคือแนวยาวเปิดดิ
เฮ้ย
แนวยาวของปืนเนี่ยให้หมด แนวยาว
มันไม่มีงอนนะมันไม่มีงอน
curve อะคำว่า curve เข้าใจไหม curve อะ C U R V E คือ curve
เนี่ยมันไม่มีนะ
นี่ไงมันก็ยัง
มันมี
curve เลยมันตรงตรง
ก็มันตรงอย่างนี้ได้ถ้าอย่างนี้ของคุณมันงอนอย่างนี้
มัน curve คำว่า curve คือโค้ง curve ไม่ได้บอก
นะ
straight straight คือว่าตรงมันตรงไหนเขียนว่าตรง เขาบอกให้ curve ได้ในแนวยาวโอ้ ภาษาอังกฤษ one o one เลยเนี้ยที่เปิดดิกทีละคำเขียนมาไปที่แปลทีละคำมาดูตรงไหนที่ผมพูดผิดมา
ให้ยืนก่อนเดี๋ยวก็เดี๋ยวว่าอีกที
เขาเขียนไม่ชัดเจนว่าให้ในแนวยาวแล้วจะเขียนทำไมล่ะคอสตัวนี้
ไม่รู้ผม
เอาเฮ้ยมันผิดได้ยังไงเขาเขียนว่าถูกคุณแปลผิดถ้าผิดผิดเอกสารมา เอาเอกสารมา
Preparation and sighting time.
เอ๊ะยืน
Start.